อะไรวะ ถอดใจง่ายจริง
ไม่ได้อะพี่แค่เกาะขึ้นสิบสองยังไม่ได้เลย มีสิบสามแม่ง ตัดไปเลยครับ
เฮ้ยไอ้มาไงวะเนี่ย
ไอ้เสโอนมาหมื่นหนึ่งพี่เมื่อกี้
เคต่อยเหรอเอาเรื่องวะ เอาเฮียนั่นติดสิบสามเฉยเลย
ๆเฮ้ยเจสิบสามแล้วอุ้ย
เฮ็ดเค
พันสองวิเวกเอเจ
เซียนไหนอะพี่
โอ้โห
กระหายเข้าครอบง
เรียนห้าดิทำเป็นวิเวกอะ
โอ้โห ว่าไงครับพี่บูม
นี่มุมนี้มุมมันเมื่อกี้นี้มีตรงนี้
<laughs>
ำอ่า
เออ
ปึ๊บปึ๊บไปเลย ต้องมานั่งลุ้น ติดก็ติดนั่นแตกก็แตก
อืมไอ้
ติดกระติดแต่กระแตงว่ะ
พี่โทนเรามาทำอาวุธดี
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอาเรื่อง
สิบสี่นะ
เอ้ยมุมดี โพะ
เจ็ดเคมาแปดว่ะ
เมื่อกี้ติดปะไม่ติดใช่ไหม
<laughs>
เมื่อกี้สิบเอ็ดแล้วไง
สิบแล้ว <laughs> อ้าย อยากโดนเตะหน้าไว้สัตว์ ดีมานี่ไงมาทำของ
พี่โทนเรามาทำอาวุธดีบวกสิบสี่กันเปล่า
เพื่ออะไร
แต่คือแบบ หมดกระจิตกระใจเล่นอะ
เฮ้ยมาวะ
มันขึ้นสิบเอ็ดง่ายเลยไอ้เนี่ย
อืมแต่สิบ
เออผมมัน
เปลี่ยน
สอง
ไม่ค่อยติดสิบเอ็ดเลย
กี่รอบแล้วไม่รู้
ไม่ไปสิบสองเลยอะ
กึ๊บ
ล้นบอกคนเยอะสิบเอ็ดไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยสวย
เหมือนมันไม่เท่ากัน
ไม่ไม่เท่า เกมนี้มันน่ามีแบบเหมือนนับถอยหลังให้ลุ้นนะนะ
ไอสัตว์
โอ้เรียบร้อยเออ
แค่นั้นเลย
เย
เออ
เฮ้ยมาว่ะ
้เอาอ่ะ
โอเค
ยัดแค่
ขอบคุณผมยัง
จบจบไป
ฮะ ขอบคุณผมยัง
ขอบคุณครับนายทุน เดี๋ยวหมื่นหนึ่งหนึ่งโอนคืนครับ
เออ
สรุปแล้วกี่ชุดเนี่ย
พี่บูมพี่ยอมเหรอวะ
อืม
อ่าเป็นผมจัดยี่สิบชุดแล้วเนี่ย
อืมอืม
พี่หมดแล้วไอ้น้องเมื่อกี้หมดไปเกือบ
ตัว
สิบชุดแล้ว
เออ เย้แค่สิบสองสามชิ้นว่า